สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ย่าจ๋ามาอีกแล้วจ้า ย่าจ๋าสิมาพา ย่าจ๋า จ๋าเฮ็ด ย่าจ๋าซุปถั่วจ้า ถั่วนี่บ่แม่นตำได้อย่างเดียวเด้อจ้าเด้อซุปได้จ้า ซุปได้ย่าจ๋าก็มาต้มเปื่อยๆก่อนเนาะจ้าเนาะมาต้มเปื่อยๆแล้วย่าจ๋าก็สิมาซุปใส่กับเห็ดจ้า นี่ซุปใส่กับเห็ดถั่วจ้า นี่ล่ะถั่วนี่ย่าจ๋าก็สับใส่ สับแล้วย่าจ๋าก็มาตำแล้วจ้าย่าจ๋าก็สิเอาเห็ดถั่วลงใส่เนาะจ้าเนาะ เอาเห็ดถั่วลงใส่ นี่ล่ะจ้าย่าจ๋าเห็ดถั่วลงใส่แล้ว บัดย่าจ๋าก็สิมาตำยั่วใส่กันจักหน่อยเนาะจ้าเนาะ ตำแห้งบ่ได้เดี๋ยวน้ำมันฟุ้งใส่ตา นี่จ้า เอานี่ใส่แล้วบัดนี้ยั่วใส่กันแล้วย่าจ๋าก็สิเอา พริกเครื่องปรุงมีหยังเนาะจ้า มีพริกจ้ามีพริกผงย่าจ๋าสิใส่เป็นพริกผงเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ ย่าจ๋าก็มีน้ำปลาจ้า น้ำปลาลงแล้วก็ ผงปรุงรสจ้า แล้วก็ผงนัวจ้า ย่าจ๋าก็มีน้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาร้าบ่แม่นน้ำปลาร้าปากแดงเด้อจ้าน้ำปลาร้าสูตรย่าจ๋าอีกจ้า แล้วย่าจ๋าก็ นี่ย่าจ๋าคั่วเม็ดงาบดใส่กันกับไอเม็ดผักชีหอมป้อมเนาะจ้าเนาะ สมุนไพรจ้า แล้วย่าจ๋าก็ มีหอมแขกหอมแดงจ้าแล้วก็มีหอมผักหอมหัวแดงบ้านเฮาจ้า เอาลงใส่ ย่าจ๋าสิตำให้เข้ากันจักหน่อยก่อนนะจ้าเนาะ ฟังเสียงเด้อจ้ะพี่น้องเป็นตาแซ่บคักบ่ ย่าจ๋าก็จะเป็นคนชอบเฮ็ดอาหารอีสานอีสานนี่ล่ะจ้ากิน เพราะว่ากินอีหยังก็กินบ่อิ่มโดนคือกินอาหารอีสานบ้านเฮาจ้า แล้วก็ย่าจ๋าก็มีหอม มีผักชีหอมป้อม แล้วก็มีต้นหอม มีหอมสะระแหน่จ้า ย่าจ๋าก็สิใส่สุดท้ายเนาะจ้ะเนาะ เอามาผสมแค่ให้เข้ากันเนาะจ้า เพราะในยุคสมัยยุคปัจจุบันนี้เราก็ต้องกินพวกอาหารที่เป็นสมุนไพรให้หลายไว้จ้า แต่มื้อนี้ย่าจ๋าบ่ใส่ขิง ย่าจ๋าหั่นขิงเป็นแว่นไว้ถ้าไปกินกับเอาจ้า แต่แห้งบ่ได้ มันเป็นน้ำเดียวน้ำฟงเข้าตา เพราะฉะนั้นย่าจ๋าก็ซิมก่อนนะจ๊ะเนาะ รสได้เป๊ะเลยจ้า แล้วก็มันด้วยเม็ดงา แล้วก็หอมด้วยเม็ดผักชีหอมป้อมที่คั่วผสมกันกับเม็ดงา แล้วก็พร้อมไปด้วยเทิงหอม สารพัดหอมสมุนไพรจ้า บัดนี้ย่าจ๋า นี่แหละจ้า แม่บ้านการเฮือน ถ้าผู้ใดตำแล้วบ่ได้ยินเสียงขูดครก อันนั้นก็คือบ่แม่นแม่ครัวขนานแท้จ้า อันนี้แม่ครัวขนานแท้จ้านี่ ต้องได้ยินเสียงขูดครกเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า ย่าจ๋าก็สิมาวีสาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะ บัดนี้ย่าจ๋าก็กิน นี่ก็ซุปถั่วบวกด้วยสมุนไพรเนาะจ้าเนาะ ซุปถั่วใส่กับเห็ด บัดนี้ อันนี้ข้าวจ้า ข้าวก่ำหรือข้าวดำ บ่แม่นเด้อจ้า ผู้ใดเห็นอย่าเข้าใจผิดว่าย่าจ๋านึ่งข้าวก่ำเด้อ อันนี้ข้าวเหนียวเป็นข้าวขาวจ้า แต่ย่าจ๋าเอามาแช่มาใส่น้ำ ใส่กันกับน้ำลูกบลูเบอร์รี่ หรือลูกไอ้บลูแบร์นั่นล่ะจ้า ย่าจ๋ามาปั่นเอาน้ำบลูแบร์แล้ว ย่าจ๋าก็เอามาแช่ใส่กันไว้คืนหนึ่งจ้า นี่ย่าจ๋ามานึ่ง ออกมาก็เป็นข้าวเหนียวดำจ้า นี่ผู้ใดมีลูกบลูเบอร์รี่อยู่ในบ้านเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า เป็นเม็ดงามเหลี่ยมแล้วก็หอมพร้อมกินแซ่บจ้า เหนียวก็เป็นข้าวสมุนไพร นี่แหละจ้าลูกเบอร์เบอรี่ที่เมืองไทยเฮาเพิ่นเฮ็ดน้ำเบอร์เบอรี่ไปขายก็ขายแพงจ้า น้ำมัน กินเพื่อสุขภาพจ้าซุมื้อเฮาต้องอยู่เพื่อสุขภาพเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ นี่ ยายจ๋าก็สิปั่นใส่โหลไว้จั่งซี้จ้า ถ้ายายจ๋าอยากผสมน้ำกินก็ได้ อยู่ในนี้แม่นหยังยายจ๋าก็สิใส่เกลือช้อนชาหนึ่งจ้า แล้วก็ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง พอให้มีรสกลมกล่อมน่ะจ้า บ่ได้หวานแล้วก็บ่ได้เค็ม ให้เป็นรสกลมกล่อม เวลาเฮามาปั่นกินน้ำมัน มันก็แบบดีต่อสุขภาพเด้อจ้าเด้อ นี่แหละจ้าพี่น้อง ยายจ๋าเอามาให้เบิ่งให้ชม เอามาให้เห็นนำกันเนาะจ้าเนาะ ซุปเห็ดสมุนไพร พร้อมไปด้วยข้าวเหนียวดำสมุนไพรจ้า พี่น้องยายจ๋า คันมาเบิ่งคลิปนี้ให้ยายจ๋าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า ยายจ๋าขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดให้ยายจ๋านำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ